โอ้ย คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เสียซื่อเบิดครับผม อันนี้กินบ่เนี่ย ดึงอยู่หน่อยนึงบ่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกัน มีตัวบ่ โอ้ ใส่ปลาไหลน้อยกินครับ ตัวบ่ครับ โอ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ พี่น้อง มานี่ หายเลยครับ หายไปไสวะ โอ้ มีลุ้นแล้วครับผม มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว หายไปไสวะ หายแล้วนะครับผม โอ้ มันขาดแล้วเหรอ สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดปลาไหลครับ ลองมาครับ สิบ่หมานอยู่บ่มื้อนี้ครับผม มาค่ำแน่หน่อยครับ เลิกงานค่ำครับผม เดี๋ยวเบิ่งหมายกันเลยครับ นี่ครับหมายครับผม โอ้ เดี๋ยวสิใส่ยาวไปพุ้นครับผม ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้วครับผม ขอใส่เบ็ดก่อนครับผม ในกับมื้อเช้าเขายังมาลุ้นนำกันเด้อครับผม พ้อกันตอนยามมื้อเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ยามปลาไหลครับ ยามเบ็ดปลาไหลครับ เบิ่งไว้เมื่อวานนี้นะครับผม มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ น้ำหน่อยโพดครับผม โอ้ โอ้ น้ำหน่อยโพดครับ โอ้ โอ้ มีน้ำ คือพี่น้อง น้ำบ่แห้งแต่ครับผม ใส่ไว้ไส ใส่ไว้ไส ไปไส กินบ่ กินบ่ ใส่เบ็ดโฟม ใส่เบ็ดโฟมครับ โอ้ย บ่ดึงเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันใดบ่กินผมสิผ่านไปก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บทีหลังเนาะครับเนาะ คลิปสิยาวโพดครับผม ไปลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ มีตัวมีแต้มอยู่บ่ คนเคยหมานก็ต้องหมานแหม นะครับ เขาบ่กินบ่ดึงหยังครับผม โอ้ แปลกอะ มื้อนี้นะ น้ำแห้งปลาไหลบ่ออกบ่ครับผม เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ ไป สงสัยจะกินแห้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับผม บ่ดึงเลยครับ เสยอยู่ครับผม โอ้ย ยังไงเนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันหลังต่อไปครับ แห้วดีบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ แห้วอยู่บ่ ใส่น้ำแห้ง คนมาหาซอดหมดครับผม โอ้ ไปลุ้นกันไปอีกเรื่อยๆ ครับผม โอ้ย คือว่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เสียซื่อเบิดครับผม นี่กินบ่เนี่ย ดึงอยู่หน่อยนึงเหรอครับผม เดี๋ยวเบิ่งกัน มีตัวบ่ โอ้ย ใส่ปลาไหลน้อยกินครับ ตัวบ่วะ โอ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ บ่ตายครับ บ่ตาย เออ โอ้ย ตัวปลาไหลครับผม พอหมักคุณครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว เก็บก่อนครับผม โอ้ย สิแจ้งแล้วครับพี่น้อง ปลาไหลอิหยังมันตัวน้อยเนี่ย ดึงเบ็ดก็ฮอดบ่นั่นย้อน ดีกว่าบ่ได้ครับผม กินบ่หลังนี่ บ่กินครับ เก็บก่อนนะครับผม เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง มานี่ หายแล้วครับ หายไปไสวะ โอ้ มีลุ้นแล้วครับผม มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว หายไปไสวะ หาแล้วนะครับผม โอ้ ยังไงเนาะบาดนี้ โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ตัววะ โอ้ มันขาดแล้วบ่ ตัวอยู่ครับพี่น้อง มีตัวอยู่ ตัวอยู่ครับ นี่เว้ย มาถ่าย โอ้ นี่ครับผม นี่ มันมาแล้วครับ มาแล้ว มันมาแล้ว นี่สดๆ เลยครับผม เดี๋ยวอนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ ได้อีกสองสามหลัง น้ำค้างโดนกล้องแล้วพี่น้อง มัวนี่ เฮ้ย บ่กินครับ บ่กิน เห็นเหยื่ออยู่ครับ กินบ่ครับ กินอยู่บ่หลังนี่ กินอยู่ กินอยู่ ดึงอยู่ในหลังนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับผม เนี่ย กินอยู่หลังนี่ อ๋อ เคียงตึกเลย โอ้ย หลุดครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม ไปครับพี่น้อง ใส่บ่นี่ ใส่อยู่ครับ บ่กินครับ บ่กินครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังวะ โอ้ หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ กินเลยพี่น้อง อนุญาตเก็บก่อนนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ สองแต้มนะครับมื้อนี้ครับผม เอา ก็ยังดีกว่าบ่ได้ครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ ผัดก็พออยู่ครับผม เอา เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผม มื้อหมานมื้อบ่แล้วครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ